สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนคลิปนี้นะคะมิ้นจะมาบอกคุณว่าขนาดที่เราไลฟ์สดอยู่นะคะเราสามารถที่จะมาบอกเพื่อนๆได้ว่าแต่ละห่วงทำงานอะไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้อยากจะรับเพื่อนขึ้นมานะคะให้มาเป็นเขาเรียกว่าช่องเล็กนะคะเราไปที่ห่วงได้เลยนะห่วงสีฟ้าสีชมพูนะคะและผ่านมาเนี่ยจะเป็นการทำโพลก็คือโต้ตอบนะคะเดี๋ยวมิ้นทำให้ดูเลยนะคะแล้วเพื่อนๆในนี้นะคะสามารถทำไปพร้อมๆกันโดยที่โพลของมิ้นมันจะมีเลข1กับเลข2นะคะเพื่อนๆคนที่อยากเรียนรู้กับมิ้นนะคะพิมพ์1มานะคะเดี๋ยวมิ้นกดโพลไปทุกคนร่วมเล่นสนุกด้วยนะคะเห็นไหมคะเราได้โพล1อย่างละและถ้าใครที่อยากจะแชร์เห็นไหมคะตรงนี้จะมีแชร์1คนต่อ1ครั้งเราจะได้อะไรใช่ไหมคะการแชร์1คน1ครั้งนะคะเราจะได้เป็นการแชร์ที่แบบทุกๆครั้งคุณอย่าไปแชร์ทีเดียวเยอะๆคุณแชร์1คน1ครั้งแบบนี้อะแชร์ให้โค้ชนก1ครั้งแล้วก็เดี๋ยวมาแชร์ใหม่แชร์อย่างเงี้ยค่ะ1ครั้งของการแชร์เราจะได้1แต้มเห็นไหมคะมันขึ้นเป็น32ละเห็นไหมคะแล้วเราแชร์1คน1ครั้งแชร์1คน1ครั้งตลอดนะคะเสร็จแล้วนะคะผ่านมาก็จะเป็น เพิ่มประสิทธิภาพตรงนี้คุณไปใช้ได้เลยนะคะมันมีทั้งเอฟเฟกต์มีทั้งเพิ่มประสิทธิภาพทั่วไปก็คืออย่างนี้นะคะคุณจะมาแต่งรูปกระตาแต่งใบหน้าได้หมดเลยนะคะของมิ้นแต่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทั้ง3อย่างนะเสร็จแล้วก็มาใหม่ในนี้ยังมีเอฟเฟกต์เห็นไหมคะคุณถ้าเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะคุณจะสามารถเป็นหน้าสวยได้และคุณสามารถเป็นหน้าตลกได้เห็นไหมอ่ะคุณเราจะเป็นหน้าแก่บ้างเนาะหน้าคุณยายบ้างเห็นไหมคะ สวัสดีจ้าเด็กๆเรามาเล่นกันนะคะวันนี้ทุกคนมาทำช่อง TikTok ของคุณให้ปังให้ดังทำได้ทุกอย่างจะทำหน้าตลกก็ได้หรือว่าหน้าส้มก็ได้นะคะหน้าส้มนี้มันเคยทำแล้วนะเคยได้คลิปนางฟ้าจากการทำหน้าส้มด้วยนะ อ้าวทำไม่ได้เพราะว่ามิ้นน่าจะเป็นโหลดไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะอ่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนนะคะเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยทำไมวันนี้คุณมิ้นแก่จังนะคะโอเคตรงเนี้ยเอฟเฟกไปเล่นได้นะคะเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมเดี๋ยวมิ้นจะโยนก่อนสำหรับตรงนี้ก็คือสิ้นสุดก็คือตรงที่เราอยากจะอันนี้แล้วเราก็สิ้นสุดไปเลยนะคะเหมือนกับว่าตอนที่เราจะจบไลฟ์เราสิ้นสุดแต่ตอนนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคะเสร็จแล้วมาที่ตรงนี้ค่ะเพิ่มเติมนะคะเราจะให้กล่องนะคะโดยการที่ลากมาลากมาจนถึงของขวัญเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็มาที่ของขวัญเลยนี่ของขวัญมีให้เลือกเยอะแยะมากมายไอ้ที่มันมีแครอทไว้ข้างบนนะคะเนี่ยมีจรวดใช่ไหมคะให้จรวดตัวเองก่อน1อันนะคะเนี่ยมีจรวดมีล่มพวกนี้นะคะมันอยู่ในการร่วมกิจกรรมของ TikTok อยู่คุณให้1อันนะคะคุณให้กับจรวด1อันนะคะเท่ากับคุณได้2แต้ม2คะแนนนะคะเสร็จแล้วนะคะตรงนี้นะคะจะเป็นอะไรกล่องของขวัญนั่นเองนะคะเดี๋ยวมิ้นจะให้กล่องของขวัญให้เพื่อนๆไปกล่องมหาสมบัติเพื่อสร้าง กิจกรรมนะเขาเรียกว่าเพื่อร่วมกิจกรรมกับ TikTok เขานะคะเห็นไหมคะเราทำได้ครบทุกวงจรทุกวงจรเลยเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นจะเอาไปลงในเขาเรียกว่า TikTok ของมิ้นนะคะทุกคนอย่าลืมกดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์ไลค์คลิปนี้ออกไปนะคะโอเคค่ะ ปิ้ง ทำเสร็จแล้วนะคะ